นี่ค่ะ ฉันมาถึงเวียงจันทร์ สิ่งนี้ก็มีด้วยค่ะ Mixue น้อง snowman ค่ะทุกคน น้องอยู่ทุกที่ เวียงจันทร์น้องก็อยู่ ข้างบ้านฉันน้องก็อยู่ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่า Mixue ที่เวียงจันทร์กับที่บ้านเรารสชาติเหมือนกันไหม เราจะสั่งเมนูที่เราคุ้นเคยก็คือชาดำมะนาวนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Mixue จะเหมือนกันไหมจ้าทุกคน เข้าไปกันเลย อ่ะ เอาร้องเพลง ร้องเพลงทำนองเดียวกันแต่เป็นภาษาอังกฤษนะทุกคน
จะมีບ່ອນແລກເງິນ ກາຍບິກຊີໄປໜ້ອຍໜຶ່ງຈະມີ
อ๋อ
โอเค
เขาไม่รับเงินไทย
เรามีเงินไทยนี่ไง
เรากลับมาแล้วทุกคน เราไปแลกตังค์ลาว เมื่อกี้เราไม่มีตังค์ลาว แล้วเขาก็ไม่ให้จ่ายด้วยอ่ะ
ສະບາຍດີ
สบายดี เอาชาดำมะนาวหนึ่งแก้ว
ລູກຄ້າບໍ່ມີ
มีเท่านี้
ໂດຍ ອັນນີ້ບໍ່ມີ ໂອ້ ຈອກໃຫຍ່ເບິດ.
อ๋อ
จอกใหญ่เบิด แล้วพวกเมนูมะนาวก็ไม่มี
ໂດຍ.
งั้นเอาอันนี้
อันนี้คือพีช
คือชา Four Season ก็คือเป็นน้ำชาเฉยๆ
เป็นพีช
พีชเหรอ
พีช Four Season
มันจะมีพีชเหลือง แล้วก็มันจะมีวุ้นมะพร้าวพร้อม.
อ๋อ
เอาอันเนี้ย เอาอันเนี้ย อันนี้แปลว่าบ่มีเหรอ
บ่มี
ไม่มี
39,000 39,000 ต้องแบงค์นี้ค่ะ ช่วยเหลือ
ก็คืองงมาก เรารวยมากเลย ได้แล้วทุกคน นี่คือชาพีช นี่ Four Season Peach ไม่รู้ที่เมืองไทยมีเมนูนี้ไหม เราจะมาเจาะกัน โอเค แล้วเราก็จะมาชิมกันนะทุกคน รสชาติก็คือเหมือนที่ไทย เป็นชาพีช อร่อยและถูก น้องจุ่มสิ่งนี้ก็คือได้เหมือนกัน ไม่เหมือนค่ะ น้องคนหนึ่งหน้าดุ อีกคนหนึ่งหน้าไม่ดุ